ทั้งสองพระองค์เสด็จออกจากปัตตานีไปสู่จังหวัดยะลาระยะทาง 28 กิโลเมตร ได้จัดขบวนแห่ขึ้นเป็นการแสดงความจงรักภักดีโดยมีสตรีที่เคยเดินทางไปเมกามาแล้วเป็นผู้นำขบวน
Bunga rampai, bunga rampai, perubahanmu yang ku setuju. Berbagai bunga menjadi satu. Bunga rampai
พวกเงาะซาไก่อันเป็นชาวป่าในเผ่าหนึ่งในเขตยะลาก็ได้เดินทางมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และได้แสดงถึงวิธีใช้ไม้สังอันเป็นอาวุธประจำตัวถวายให้ทอดพระเนตร
Sungguh harum baumu, boneka warna bunga rampai.
ต่อจากนั้นมีการแสดงรำกริบ การแสดงศีละหรือมวยอิสลามตลอดจนการรำดาบอีกด้วย
Bunga rampai ditabur tanda bersuka.
ชาวไทยอิสลามในปากใต้ได้มาคอยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมากเกินกว่าที่ผู้ใดจะคาดเพราะอยู่ในระหว่างการถือบวช ทั้งสองพระองค์พอพระราชหฤทัยในการเสด็จพระราชดำเนินผ่านไปในหมู่คนที่มาเฝ้า ยะลา มีสถานที่อันขึ้นชื่ออยู่แห่งหนึ่งคือวัดคูหาพิมุขหรือวัดถ้ำซึ่งมีพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่อยู่ในถ้ำบนเขา และผู้ที่เดินทางมาจังหวัดยะลามักจะแวะมานมัสการอยู่เสมอ พระพุทธสายญาติในถ้ำของวัดคูหาพิมุกนี้คงจะสร้างเมื่อประมาณพุทธศักราช 1300 ถึง 1400 ในสมัยศรีวิชัย การบูรณะใหม่ทำให้ลักษณะพระพุทธรูปเปลี่ยนไปมาก พระพุทธรูปนี้แม้จะไม่งดงามแต่ก็เก่ามากในปีหนึ่งปีหนึ่งจะมีประชาชนไปนมัสการเป็นจำนวนมากมาย